พูดถึงความเป็นธรรมดา ธรรมดาว่าคนเรามีสุขบ้าง มีทุกข์บ้าง คละเคล้ากันไป ไม่มีใครได้อะไรไปเสียทุกอย่าง และไม่มีใครเสียอะไรไปทุกอย่าง โดยไม่เหลืออะไร ธรรมดาว่าโลกนี้เป็นอย่างนี้ ธรรมดาคือสิ่งเหล่านี้มีอยู่ในโลกนี้ เป็นของมีอยู่ประจำโลก มีได้ มีเสีย มีลาภเสื่อมลาภ มียศเสื่อมยศ มีสุข มีทุกข์ มีนินทา มีสรรเสริญ ของเหล่านี้เป็นของที่มีอยู่ในโลก เป็นของที่มีคู่กันไป เรียกว่าโลกธรรม โลกธรรมคือธรรมที่มีอยู่ประจำโลก ธรรมที่หมุนไปตามโลก โลกในที่นี้หมายถึงหมู่สัตว์ หมู่สัตว์ก็คือคนนั่นเอง คนเราย่อมประสบสุขบ้าง ประสบทุกข์บ้าง ได้บ้าง เสียบ้าง มีความสุขบ้าง มีความทุกข์บ้าง มีคนสรรเสริญบ้าง มีคนนินทาบ้าง ซึ่งจะมีอยู่สองฝ่าย ฝ่ายที่เป็นอิทธารมณ์ ก็คือได้ลาภ ได้ยศ ได้สุข ได้สรรเสริญ กับฝ่ายที่ไม่น่าอภิรมย์ เรียกว่าอนิฏฐารมณ์ คือฝ่ายที่เสื่อมยศ เสื่อมสุข ถูกนินทา แต่ถ้าเราตามความรู้สึกว่า อ๋อ สิ่งเหล่านี้มันมีอยู่ประจำโลก มันมีอยู่ประจำโลก มีได้มีเสีย บางครั้งเราก็ได้ บางครั้งเราก็เสีย แต่ถ้าเราทำใจได้ ทำใจเป็น การได้ การเสีย ก็จะไม่มีความสำคัญที่มันอยู่เหนือจิตใจเรา เพราะฉะนั้นการได้การเสียก็จะไม่ครอบงำจิตใจเราได้ เมื่อมีความสุขก็จะไม่หลงระเริง เมื่อมีความทุกข์ก็ไม่ได้ทุกข์ไปกับมัน เมื่อมีคนสรรเสริญก็ไม่ กระหยิ่มยินดีอะไรมาก เมื่อมีคนนินทา ก็ให้รู้ว่า อ๋อ โลกนี้มันเป็นอย่างนี้ จะให้เขามานั่งสรรเสริญเราอย่างเดียว มันเป็นไปไม่ได้ เหมือน เหมือนอย่างเรา เราจะไปนั่งยกย่องใครบางคนอย่างเดียวไม่ได้ เพราะเขาก็มีทั้งส่วนดีและไม่ดี ส่วนดีเราก็ยกย่องชื่นชม ส่วนไม่ดีเราก็เห็นว่ามันไม่ดี คนนั้นมีทั้งข้อดีและข้อเสีย แม้แต่ตัวเราเองเราก็มีข้อดีและข้อเสีย คนอื่นก็เฉกเช่นเดียวกัน มีทั้งข้อดีและข้อเสีย ข้อดีนับว่าเป็นสิ่งดี ข้อเสียก็เป็นข้อที่จะต้องพัฒนาต้องปรับปรุง โดยเรายอมรับว่าเรามีข้อเสียอย่างไร เราจะปรับปรุงปฏิบัติอย่างไรให้มันดีขึ้น เราอาจจะมองเห็นข้อเสียของคนอื่น แต่เรายอมรับในข้อเสียของตนเอง ให้อภัยข้อเสียของตนเอง เราไม่ไม่ว่าไม่ตำหนิ ข้อเสียของตัวเองแต่เราอาจจะไปตำหนิไปว่าไปนินทาข้อเสียของคนอื่นเราเลยไม่รู้จักตนพอไม่รู้จักตนเราก็ปรับปรุงตนไม่ได้ฝึกตนไม่ได้โลกนี้ก็เป็นอย่างนี้มันเป็นสิ่งที่มีอยู่ประจำโลกทำใจให้เหนือโลกเหนือโลกในที่นี้ก็คือเหนือโลกธรรมที่มันจะมาเหนือโลกธรรมก็คือธรรมที่มันอยู่มีอยู่ประจำโลกมีลาภเสื่อมลาภมียศเสื่อมยศมีสุขสรรเสริญมีสุขมีทุกข์มีนินทาสรรเสริญแปดอย่างนี้มันมันมีอยู่ประจำโลกเมื่อมีคนอยู่ตรงไหนธรรมเหล่านี้มันก็มีเราจะดีหรือเราจะเลวด้วยคำสรรเสริญด้วยคำนินทาของคนอื่นก็หาไม่แต่เราจะดีเพราะการกระทำของเราเพราะกรรมของเราเราจะเลวเพราะการกระทำของเราเพราะกรรมของเราใครจะมาสรรเสริญหรือใครจะมานินทาว่าเราอย่างไรไม่ขึ้นอยู่กับคำสรรเสริญไม่ขึ้นอยู่กับคำนินทาแต่เราจะดีเราจะเลวเราจะมีค่าหรือเราจะไม่มีค่าก็อยู่ที่การกระทำของเรากรรมนั่นแหละเป็นตัวบ่งชี้ว่าเราเป็นอะไรคนเราไม่ได้ดีเพราะชาติกำเนิดไม่ดีไม่ได้ดีเพราะหน้าตาทางสังคมแต่เราจะดีเราจะชั่วเพราะการกระทำถ้าเราทำดีก็ดีอยู่แล้วในตัวถ้าเราทำชั่วก็ชั่วอยู่แล้วในการกระทำ ใครจะสรรเสริญหรือไม่สรรเสริญก็ตาม ถ้าสิ่งนั้นเราทำดีก็เป็นเรื่องดี ใครจะนินทาว่าร้ายเราอย่างไรก็ตามถ้าเราทำกรรมดีเราทำดีสิ่งนั้นก็ดีอยู่แล้วแต่ถ้าเราทำไม่ดีเราก็ต้องปรับเราก็ต้องปรับปรุง ไม่ใช่ว่าใครมาสรรเสริญเราแล้วเราจะดีตามคำสรรเสริญนั้นหรือว่าไม่ใช่ว่าใครมาว่าเราแล้วเราจะเลวไปตามคำที่เขาว่านั้นเราจะดีจะเลวก็อยู่ที่การกระทำของเรา นั่นคือกรรมที่เรากระทำคำสรรเสริญหรือคำนินทามันก็เป็นเพียงแค่ลมปากเป็นเพียงธรรมที่หมุนไปตามโลกเพราะนานาจิตตังคนย่อมมีความคิดความนึกไม่เหมือนกันบางเรื่องเราบอกว่าดีแต่คนอื่นบอกว่าไม่ดีบางเรื่องเราบอกว่าไม่ดีแต่คนอื่นบอกว่าดีก็เอาเป็นประมาณไม่ได้ให้ตั้งอยู่ในสติปัญญาของเราเมื่อเราเห็นว่าสิ่งที่เราทำมันดีก็ทำไป เมื่อเราเห็นว่าสิ่งที่เราจะทำนั้นมันไม่ดีก็ไม่ต้องทำไม่ต้องขึ้นอยู่กับทำแล้วคนจะชอบหรือหรือคนจะไม่ชอบ แต่ให้ให้ขึ้นอยู่กับว่าสิ่งที่เราทำมันเป็นกรรมดีเราก็ทำสิ่งที่มันสิ่งที่เราจะทำมันเป็นกรรมไม่ดีเป็นเรื่องไม่ดีเราก็ไม่ทำ